วานนี้ในการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถ้อยแถลงในหัวข้อการทบทวนความสัมพันธ์อาเซียนญี่ปุ่นและหุ้นส่วนเพื่อสันติภาพและเสถียรภาพและประเด็นระดับภูมิภาคและระหว่างประเทศนำเสนอประเด็นความร่วมมือในอนาคตที่ทุกฝ่ายต้องใช้ประโยชน์จากความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจอาเซียนญี่ปุ่นและความตกลงอาเซบเชื่อมโยงตลาดที่มีศักยภาพขณะที่การพัฒนาที่ยั่งยืนและการเติบโตสีเขียวไทยยินดีสนับสนุนข้อริเริ่มเร่งรัดการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานยุทธศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมของอาเซียนพร้อมมุ่งมั่นเป็นผู้ผลิตพลังงานสะอาดชั้นนำและเป็นศูนย์กลางการผลิต อี วี และความมั่นคงด้านสุขภาพที่ไทยและญี่ปุ่นส่งเสริมประเด็นเรื่องประกันสุขภาพทั่วหน้าในระดับโลก
เรามีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลายๆเรื่องเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ไม่ว่าในระดับภูมิภาคและเรื่องการลงทุนนะครับการท่องเที่ยวการลงทุนทางด้านพลังงานสะอาด นะครับทางด้าน digital economy ซึ่งเราคิดว่าจะเป็นทิศทางเศรษฐกิจใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจบูมกลับมาได้
ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้พูดคุยกับผู้นำอีกหลายประเทศทั้งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้พูดคุยเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการกงสุลเพื่ออำนวยความสะดวกคนไทยและคนกัมพูชาเดินทางระหว่างกันบริเวณเสียมราฐขณะที่นายกรัฐมนตรีเวียดนามได้หารือเพื่อรื้อฟื้นความร่วมมือในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรซึ่งกำหนดไว้เบื้องต้นจะจัดครั้งต่อไปในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นโอกาสให้ทั้งสองประเทศซึ่งเป็นผู้ค้าข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกได้พูดคุยกันจะเกิดประโยชน์กับเกษตรกรของทั้งสองประเทศรวมทั้งได้พูดคุยเรื่องความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทยเวียดนามกัมพูชาลาวซึ่งจะจัดเป็นคณะกรรมการร่วมเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในภูมิภาคโดยใช้จุดเด่นด้านความเชื่อมโยงของไทยให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน
ก็มีการพูดคุยกันในหลายเรื่องไม่ว่าเป็นเรื่องของกงสุลที่จะสร้างที่เสียมเรียบมีนักท่องเที่ยวเยอะกงสุลไทยท่านก็ยืนยันสนับสนุนเต็มที่ท่านก็ขอขอบคุณมาที่เราไปเจอคราวที่แล้วเรามีการช่วยทำให้คนกัมพูชาเข้ามาได้เหมือนกันได้โดยไม่มีพาสปอร์ตก็ทำให้มีการแรงงานมี flow เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีได้มีการพูดคุยกันเวียดนามก็จะมีการรื้อฟื้นการประชุมครม.ร่วมซึ่งท่านเสนอบอกว่าให้ไปเดือนพฤษภาคมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในฐานะเราที่เป็นทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกสองรายก็น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องราคาข้าวเพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้ดีก็เขาก็เสนอว่าในฐานะที่ประเทศไทยมีนโยบายที่ค่อนข้างที่จะก้าวหน้าและมีประสบการณ์สูงในการที่จะทำเรื่องท่องเที่ยวแล้วเราก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะสุดในภูมิภาคนี้แหละเขาก็บอกว่าทำไมเราไม่ลองมาประชุมกันโดยเอาลาวกัมพูชาเวียดนามแล้วไทยเนี่ยมาพูดคุยกันทำเป็นเหมือนกับเป็น committee แล้วเราโปรโมทการท่องเที่ยวทั้ง region เลย
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้พูดคุยกับประธานาธิบดีอินโดนีเซีย โดยอินโดนีเซียยืนยันจะขอซื้อข้าวจากไทยหนึ่งล้านตันภายในปีนี้ หรือหากมีข้อจำกัดจะขอซื้อสองล้านตันภายในปีหน้า โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ติดตามในเรื่องนี้ รวมทั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียได้กล่าวว่านักธุรกิจอินโดนีเซียมีความต้องการที่จะร่วมลงทุนในโครงการแลนด์บริดจ์ของไทยด้วย มาริชโย รายงาน